มันก็หนักนะเนี่ยดูดิ มันหนักอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าไม่หนักนะครับ ที่จะได้น้องจองอูหรือเปล่าทุกคนเกินไปไหม เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ petchpigz เย้ และนี่นะครับผมก็เป็นคลิป unboxing อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามา unboxing กับวง Treasure ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา unboxing ทั้งนี่นะครับผมเป็นแท่งไฟนะครับผมของ Treasure นั่นเองนะครับผมรวมถึงนี่นะครับเพชรเพิ่งสั่งอัลบั้มมานะครับผมเป็นอัลบั้มเต็มนะครับผมของ Treasure ก็คือเป็นอัลบั้มตัวสีส้มนะครับเราก็จะมา unboxing ทั้ง 2 อันนี้กันนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเราก็จะมาเป็นทีเมะกันนะครับผมสำหรับวง Treasure นะครับใครไม่รู้จักวง Treasure ก็ติดตามคลิปเพชรไว้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารู้จักไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับไป unboxing กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่นี่เลยนะครับผมแท่งไฟนะครับนี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะแบบสวยงามอยู่นะครับผมก็มีตาสัญลักษณ์นะครับนี่นะฮะนี่นะฮะ YG นะครับผมแล้วก็เป็นคำอธิบายต่างๆนะครับผมเราก็จะมาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง แกะยากจะกรรไกรแล้วกันนะครับผมกลัวขาด กรรไกรก็เหมือนจะแง้มไม่เข้า กล่องเขาแน่นจริงๆเลยนะครับเปิดช่วย โอ้โหหลายชั้นเวอร์ นี่ชาดา นี่นะครับผมก็จะได้เป็นแท่งไฟแบบนี้นี่ สวยงามอยู่นะมันก็หนักนะเนี่ยดูดิ มันหนักอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าไม่หนักนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ได้เชือกมานะครับผมเป็นเชือกแบบนี้ก็จะมาใส่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ถ่านก็คือบิดนี่เลยจึงวิ่งใส่ถ่านทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ย 1 2 3 3ก้อนไปหยิบก่อน <laughs> เดี๋ยวมาว้าวเดี๋ยวมานะครับ
A few moments later.
ก็ใช้ถ่าน AAA นะครับผมถ่าน 3A ทั้งหมด 3 ก้อน เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มซึ่งกดทีหนึ่งก็คือไฟติดธรรมดา กด2ทีก็คือไฟกระพริบช้าๆ นี่ กด3ทีก็คือไฟกระพริบเร็ว จุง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 กดอีกทีก็คือปิด ตัวแท่งไฟนี้นะครับผมนอกจากที่จะเปิดปิดธรรมดาแล้วก็คือสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเพื่อที่เราจะได้ปรับไฟสีได้ด้วยรวมถึงนี่ก็จะมีเปิดตรงนี้ได้นะฮะ ชิง แล้วก็ไขน็อตต่างๆตรงนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ใส่ของเข้าไปข้างในแต่ว่าอย่าเลยดีกว่านะครับผมกลัวพัง <laughs> แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมถ้าเกิดเราเปิดเพลงมันก็จะเล่นตามจังหวะเพลงด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวแท่งไฟแท่งที่2ของเพจละกันแท่งแรกของเพจก็คือจะเป็น AB6 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ Treasure นั่นเองนะครับผมเย่ ต่อไปนะครับผมมาที่อัลบั้มกันดีกว่า อันนี้ก็จะมีความตื่นตาตื่นใจแล้วเพราะว่าเพชรต้องมาสุ่มการ์ดนะครับผมว่าจะได้น้องจองอูหรือเปล่าและอัลบั้มที่เพชรเลือกมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มเต็มนะครับผมอัลบั้มแรกของ Treasure มาสุ่มการ์ดกันซึ่งปกติแล้วอ่ะเพชรอ่ะเป็น MB New ด้วยถูกปะล่ะใน AB6 อ่ะก็คือมีสมาชิกแค่4คนแต่ว่าใน Treasure ก็คือมีสมาชิกทั้งหมด12คนนะทุกคนแต้มบุญเพชรจะขนาดไหน ที่จะได้น้องจองอูหรือเปล่าทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่า จะได้ไหมนะครับผมเอาจริงๆเพชรยังไม่ได้แบบว่าศึกษามากมายว่าในอัลบั้มจะได้อะไรบ้างก็มาเปิดลุ้นมาพร้อมกันเลยกันถือว่าเป็นแบบ feel แบบด้อมใหม่ด้อมใหม่แบบใหม่จริงๆนะครับผมมาเปิดพร้อมกันดีกว่านะครับอัลบั้มแพ็กเกจนี้ก็คือก็สวยอยู่นะมันเป็นแบบสีส้มจริงๆมันก็จะมีสีส้มสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับเพชรก็เลือกสีส้มมานะ ว้าว ก็จะเป็นแผ่นซีดีอยู่เพลงนี้นะครับผมแล้วการ์ดอยู่ไหนการ์ดอยู่ข้างในเหรอ เรามาเปิด photocard ก่อนดีกว่า อุ๊ยเดี๋ยวเพชรจะปิดฟึบนี่อย่างนี้ไม่เห็นเพชรจะไม่เห็นแต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นแล้วนี่มาดูดีกว่ามาหาน้องจองอูข้างในนี้ดีกว่านะครับผมในนี้ก็จะเป็น photo ที่เพชรเลือกสีส้มอ่ะเพราะว่าเพชรอ่ะแอบเคยเห็นแบบๆว่าตัวสีส้มเนี้ยรูปมันน่ารักก็เลยเลือกอัลบั้มนี้อุ้ยพี่ยอนซอก จีฮุน โยชิ จุนกยูมาชิโฮะ แจยอก อาซาฮิ เยดัมโดยอง ฮารุโตะ น้องจองอูเมเราเองนะครับ น้องจองวาน เมนคู่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นอกจากที่เราจะเป็นเมนจองอูแล้วจองอูก็คือเมนหลักเมนรองก็คือจองวานนี่เองนะครับผมแล้วก็รองลงไปก็เป็นพี่จีฮุนนะครับผมแล้วก็เป็นฮยอนซอกนะครับ หลายเมนจังเลยอะแต่ว่าจิตใจเราก็ยังอยู่ที่จองอูแน่นอนนะครับคือที่สุดแล้ว โอเคแล้วก็จะโอ้ยอนซอกน่ารักจังลูกน่ารักจังเลยอะดูสิ เด็กอะไรยิ่งโตยิ่งหล่อโหจองวานเอาจริงๆน้องอะโตขึ้นก็คือเป็นพระเอกซีรีส์ได้เลยนะซึ่งตอนนี้ก็จริงๆก็เป็นได้แล้วด้วยโอเคอันนี้ก็จะเป็น photobook ในเล่มนี้นะครับผมไปดูการ์ดกันดีกว่าไม่เพิ่มท่ามทำเพลงนะครับเราจะได้อะไรนะครับผมเราต้องสวดมนต์ก่อนนะครับผม ฝนตกแล้วอะ ข้างนอกตอนนี้ก็คือฝนตกฝนฟ้าก็คือหนึ่งก็คือไม่เป็นใจแล้วแหละ <laughs> โอเคเราจะมาเปิดการ์ดกันนะครับว่าเราจะได้การ์ดน้องจองอูหรือไม่นะครับผมเปิดการ์ดมา ทุกคนเห็นแล้วทุกคนช่วยบอกเพชรหน่อยว่าคือใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god จริงจังปะเนี่ย ช็อกมาก ใช้แต้มบุญหมดแล้ว หมดแล้วแน่นอนวิหน้าแดงเลยอ่ะดูดิ ช็อกจริงอะเนี่ยคุณไปตอบไม่ถูกเลยอ่ะนี่คือดีใจแล้วอ่ะหรือว่าอันนี้มันคือมีทุกคนเหรอไม่มันต้องสุ่มดิใช่นี่ป้าจองอูทุกคนในน้องจองอู เก็บไว้อย่างดีเลยอัลบั้มนี้อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นนะข้างในก็จะมีการ์ดอีก ไฟ เช็ดแค่ จองวาน เกินไปไหมอะเกินไปไหมอะจะได้เมนหลักเมนรองเลยหรือถ้าพี่ฮยอนซอกกับจีฮุนมาอีกก็คือก็เกินเรื่องไปแล้วนะดวงเรามันจะดีเกินไปแล้วนะอันนี้ก็คือเป็น อ๋อเป็นแบบพี่วาน Find Your Treasure อันนี้ต้องขูดป่ะถ้าจำไม่ผิดอะจุนกยูอาซาฮิแล้วก็อ๋อแจยอกอันนี้ จีฮุน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเหลือยอนซอกแล้วนะอารมณ์ดีมากเลยเนี่ยคลิปเนี้ย มาชิโฮะ ฮารุโตะ First Edition Only ของ YG นะครับผมการนี้ของ YG ฮยอนซอกต้องมาสิ อันนี้ต้องขูดอะทำไงดีอะ ได้ sorry นะ <laughs> ข้ามมันไปนะครับผม sorry ก็คือ sorry ได้การ์ดเป็นของโยชินะครับผมได้รูปนี้เป็นรูปของโยชินี่ก็คือได้เมนเกือบหมดยกเว้นพี่ฮยอนซอกในนี้มีอะไรกันอ๋ออันนี้ก็จะเป็นการ์ดเพลงนะครับผมก็จะมีทุกคนเลยนี่ก็คือมีทุกคนนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไล่ให้ดูชวบ โอ้ น้องจองอูเราอยู่ไหนล่ะ ไอ้น่ารัก ลูก ดูสิว่าลูกเราน่ารักขนาดไหน เรารู้สึกว่าเราสบายใจรู้สึกสบายรู้สึกโล่งรู้สึก happy ไม่มีอะไร happy เท่านี้มาก่อนในชีวิต happy จังเลย ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่ดีการ์ดเยอะมาก <laughs> เยอะจริงเยอะแบบมันแบบได้ main เยอะอะสวยงามสำหรับการ์ดนะครับผมก็จะมีความแบบว่าวิ้งวิ้งวับวับนะครับจองวานหล่อมากเลยอะเอาดีๆเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ unboxing นะครับทั้งแท่งไฟแล้วก็อัลบั้มนะครับผม รู้สึกดีมากแบบมากๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าแต้มบุญที่ทุกคนส่งมาให้กำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้นะครับผมทำให้ได้ทั้งแบบจองอูได้ทั้งพี่จีฮุนนะครับผมรวมถึงน้องจองวานด้วยรู้สึกดีรู้สึกประทับใจมากและทุกคนก็อาจจะช็อกเสียงเพชรไปแล้ว <laughs> เป็นการ unboxing เอาฤกษ์เอาชัยสำหรับ Treasure ได้ดีมากๆแล้วเพชรก็จะทำคลิป Treasure เยอะๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาร่วม enjoy กับคลิปนี้นะครับผมมาตื่นตาตื่นใจลุ้นไปกับเพชรนะครับขอบคุณมากๆนะครับ main เพชรก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือน้องจองอูนะครับผมขายกันมาได้เลยนะครับผมเยอะๆนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะทำ Treasure Map มาแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยหายคิดถึงแล้วก็เพชรก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักของน้องๆวง Treasure ทั้งแบบแฟนคลับของเพชรเองอะไรเงี้ยที่บางคนไม่รู้จักวง Treasure ก็จะได้มารู้จักกันนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับยังไงก็ฝากน้องๆวง Treasure นะครับฝากน้องจองอูไว้ด้วยนะครับรวมถึงฝากช่อง petchpigz ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมรวมถึงคอมเมนต์ลงมาคุยกันเยอะๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมจะมาทำอะไรทุกคนได้เห็นอีกก็ติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย